สวัสดีครับวันนี้วันที่ 5 ตุลาคม 256 เนาะรถคลิกไอ 125 นะครับ รุ่น Idle Stop นะครับ อีกคันนะมาติด ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนนะครับ รถใหม่เลยสีแดงเนาะ แจกรถน้องไหนล่ะ ไมล์รถอยู่ที่ 1,333 กิโลนะครับ รถใหม่เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะมา กดล็อกปิดเสียงให้ดูนะครับ กดล็อกค้างไว้นะครับ4 วิ แล้วปล่อย ถ้าปล่อยแล้วไม่มีเสียงแสดงเป็นล็อกปิดเสียงแล้วใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้านจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ ดังเลย ถ้าไม่ติด นะครับบิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนวิธีปิดเสียงนะครับ สมมุติเราล็อกปิดเสียงนะครับ ดูนะครับ แล้วปล่อย ใครโดนรถจะไม่ร้องเนาะ แต่ตอนมาปลดล็อกมันจะมีเสียงนะครับ ลูกค้าบางคนบอกเฮ้ยรำคาญ ตอนปลดล็อกทุกครั้งจะมีเสียงตลอด เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปลดล็อกไม่ให้มีเสียงนะครับ ทำยังไงนั้นขั้นแรกท่านต้องกด ล็อกปิดเสียงก่อน สมมุติอันนี้รีเซ็ตมันก่อนนะครับ นี่ระบบคือระบบเดิมละผมจะกดอันนี้กดล็อกค้างไว้นะครับ แล้วก็ปล่อย นี่เป็นล็อกปิดเสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวผม แล้วให้ท่านลูกค้ากดล็อกปิดเสียงค้างไว้อีก4 วินะครับ กดปุ่มล็อกค้างไว้อีก4 วิ ปล่อย สมมุติอันนี้ครั้งที่2นะครับ สมมุติเวลาเราลงรถมาละเราจะอันนี้เป็นล็อกปิดเสียงมาแล้วสมมุติเราจะขึ้นรถละ กดปลดล็อกนะครับ ได้อยู่ดี โอเคครับ ติดไปอีกคันนะครับ ก็ ตอนขึ้นรถเนี่ยก็ต้องปลดล็อกเนาะปลดล็อกเนี่ยก็ต้องมีเสียง โอเคครับดีครับ